สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC เจ้าของร้านบอกว่ามีร้าน ก็เหมือนมีคุกค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็เลยจะเซ้งร้านค่ะทุกคน ก็เลยจะให้พี่มาโปรโมทร้านถ้าใครอยากจะมามีร้านขายของที่ดีๆ และแหล่งอะไรนะเขาเรียกแหล่งทำมาหากินหรือแหล่งขายเนี่ยดีนะคะนี่ อยู่ใกล้กับสถานีตำรวจค่ะ แล้วก็อยู่ติดกับไฟแดงตรงนี้มีที่จอดรถให้กับไอ้ลูกค้ามานะคะ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องเสียไอ้ค่าจอดหรือว่าโดนปรับนะคะ นี่ที่จอดรถของร้านนะคะ ก็ติดอยู่กับร้านอันนี้นะคะสองคนก็จะเป็นเจ้าของที่ตรงนี้นะคะ มาก็มีที่จอดรถให้กับลูกค้า โดยที่ลูกค้าก็จะสะดวกสบายนะคะ ทุกคนนี่แกบอกว่าแกได้มาหลายปีแล้วคุ้มค่าแล้วก็ขายของได้ราคาได้นี่คุ้มค่าแล้วก็เลยว่ามันเหมือนกับติดคุกค่ะทุกคน เพราะว่าแกไปไหนไม่ได้แกห่วงร้านแกค่ะ นี่ ก็เลยอยากจะเซ้งร้านค่ะ FC ถ้าใครสนใจนะคะ อยู่ติดกับไฟแดงตรงนี้เลยค่ะ สถานีตำรวจของฮอสกิลเลอร์นะคะ ทุกคน นี่ฮอสกิลเลอร์นะคะ นี่สถานีตำรวจอยู่ข้างหน้าพี่นะคะ แล้วก็โรงแรมอยู่ข้างหน้าที่ทำเลดีมากค่ะ FC แล้วก็นี่ค่ะ ร้านก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ FC นี่ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ FC เดี๋ยวพี่จะพาไปดูร้านเอ้ยเบอร์โทรนะคะ พี่ดาวให้เบอร์โทรไหมล่ะ เขาจะได้โทรติดต่อพี่ นี่ค่ะ FC เบอร์โทรก็อยู่ตรงนี้เลยนะคะนี่ ที่ทำเลดีค่ะ แกบอกว่าแกไปไหนไม่ได้เลยแกห่วงร้านแกค่ะนี่ ก็ขายของได้ดิบได้ดี แล้วก็ได้กำไรคุ้มแล้วค่ะ ก็เลยอยากจะเซ้งร้านค่ะ เพราะว่าแกอยากกลับเมืองไทยแกก็ไปไม่ได้ค่ะ FC นี่ค่ะ เบอร์โทรอยู่นี่ค่ะ โทรติดต่อเลยค่ะ ถ้าใครสนใจค่ะ ที่ทำเล ดีและมีที่จอดรถให้กับลูกค้าค่ะ นี่เบอร์โทรอยู่นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่จะเขียนเบอร์โทรอยู่ในคลิป ในใต้คลิปอีกนะคะ FC ว่าจะต้องโทรมาติดต่อแกเบอร์ไหนนะคะ FC เดี๋ยวพี่จะเมมเบอร์โทรให้นะคะ FC นี่ค่ะ
ก็บอกว่าลูกค้าเข้าตลอดเลยอ่ะ
นี่ค่ะ ก็ที่ทำเลดีมากค่ะ แกบอกว่าได้กำลงกำไรก็ได้มาจนหมดแล้ว แล้วก็เลยว่า โอ้ย มีร้านก็เหมือนกับไปไหนไม่ได้เนาะก็เลยอยากจะเซ้งให้กับไอ้คนที่อยากจะมา
แล้วก็ แล้วก็มีร้านนวดอีกฝั่ง
ทำเลต่อนะคะ ทุกคนนี่
แล้วก็มีร้านนวดอีกฝั่งมันเป็นสองร้านติดกัน
นี่ นี่ค่ะ ห้องเอ่ยข้างล่างก็ ไอจะมีห้องใต้ดินอยู่นะคะ มีห้องน้ำอยู่ในนี้เลยนะคะ นี่ก็ใหญ่ ห้องครัวสามารถทำกับข้าวอะไรได้เลยนะคะ นี่ห้องครัวก็อยู่ฝั่งนี้นะคะ ทุกคนปิกนิกค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ร้านก็ พอเหมาะพอเจาะเลยค่ะ ทุกคนนี่ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเลยนะคะ เดี๋ยวพี่จะเมมเบอร์อยู่ข้างล่างนะคะ หรือว่าไอ้ดูในเบอร์ก็ที่พี่ถ่ายเมื่อกี้นะคะ รีบโทรมาเลยนะคะ ใครโทรก่อนได้ก่อนนะคะ ใครโทรหลังก็ ต้องรอดูว่าคุณจะ มา
บอกพี่เซ็ง
ติดต่อ ไอ้ลูกค้ายังไงนะคะ ก็ราคาทางนี้ก็เป็นกันเอง แต่ว่าถ้าอยู่ที่ไอ้ทำเลดีอย่างนี้ก็แล้วแต่คุณว่าคุณจะขึ้น สินค้าราคาสินค้าอะไรก็แล้วแต่คุณแต่แกก็เอาแค่ราคาเราแกก็ได้กำไรจนไอ้ นั่นแล้วค่ะ จนไม่อยากจะ ไอ้มีร้านแล้วเพราะว่าอะไร แค่กลับเมืองไทยไม่ได้ค่ะทุกคนโอเคค่ะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาเลยนะคะ FC มีสองชั้นนะคะ นี่อยู่ห้องใต้ดินด้วยแล้วก็นี่ จัด ที่วางก็นี่ค่ะ โทรติดต่อได้เลย แล้วก็คุยราคากันเองนะคะ FC นี่ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ บอกต่อกันเลยอยากมีร้านไทยเป็นของตัวเองนะคะนี่ ติดต่อเลยค่ะ คุยกันได้เลยค่ะ นี่ โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ FC ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ ทุกคนขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย